สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำฉัตรมณีเช่นเดิมค่ะ ในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยนะคะ และเด็กๆนะคะก็ยังอยู่ในหน่วยสนุกกับตัวเลขค่ะ และในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะในสาระการเรียนรู้นะคะในเรื่อง การแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่และบอกจำนวนที่เหลือเมื่อแยกกลุ่มย่อยนะคะ ก็คือการลบนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ คุณครูน้ำนะคะมีเบนยิมสนุกๆฝึกสมาธิให้เด็กๆนะคะกระปรี้กระเปร่าก่อนที่เด็กจะได้เรียนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกเบนยิมของเรากันเลยค่ะ
เบรนยิมนี้มีชื่อว่า 0250 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะคะ 0 2 50 0 2 50 นวดไหล่ซ้าย นวดไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 ทุบไหล่ซ้าย ทุบไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเราก็จะมาเพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นค่ะ 0 2 50 0 2 50 นวดไหล่ซ้าย นวดไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 ทุบไหล่ซ้าย ทุบไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเบนยิมสนุกๆนะคะ 0 2 50 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเล่นนะคะ แล้วก็นวดนะคะ นวดให้กับผู้ปกครอง หรือว่าสลับกันเล่นกับพี่น้องหรือเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงของเราได้นะคะทำให้ร่างกายของเรานะคะกระปรี้กระเปร่าก่อนที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาดูเนื้อหาของเราในวันนี้กันเลยค่ะ ก็คือการแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะ หรือเราเรียกว่าการลบนั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ในการแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่ค่ะ เด็กๆสังเกตค่ะ สับปะรดนะคะ เด็กๆลองนับสับปะรดสิคะว่าสับปะรดมีทั้งหมดกี่ผล 1 2 3 4 สับปะรดมีอยู่ 4 ผล เราก็แทนด้วยเลข 4 ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำสับปะรดไปรับประทานค่ะ เด็กๆออกไปแยกออกไป 1 ผล เราก็กากบาทไปเลยค่ะ 1 ผล และเราจะเหลือสับปะรดกี่ผล เด็กๆลองนับสับปะรดที่ไม่ได้กากบาทนะคะ 1 2 3 แปลว่าสับปะรดเหลืออยู่ 3 ผลใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ ก็คือ 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เท่ากับ 3 ก็คือเหลืออยู่ 3 ผลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ มาดูข้อต่อมากันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเครื่องบินนะคะ เด็กๆลองนับเครื่องบินดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ลำ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ลำนะคะ แล้วเราจะแยกเครื่องบินออกนะคะ 2 ลำเด็กๆ เราแยกเครื่องบินออกโดยเราใช้กากบาทค่ะ ออกไป 2 ลำนั่นเอง เด็กๆลองนับลำที่เหลือสิคะว่าเหลือกี่ลำ 1 2 3 4 5 เหลืออยู่ 5 ลำนั่นเองค่ะ โดยเราจะนำมาเขียนนะคะ ตัวเลขนำตัวเลขมาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมเป็น 7 ลบ 2 เท่ากับ 5 7 ก็คือเครื่องบินทั้งหมด 7 ลำนะคะ แล้วลบก็คือการเอาออกนะคะ 2 ลำที่เรากากบาท 2 ลำ แล้วเหลือที่ 5 ลำที่เราไม่ได้กากบาทใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายค่ะที่คุณครูน้ำนำมาให้เด็กได้เรียนรู้กันนะคะ ข้อนี้นะคะคุณครูน้ำจะให้เด็กลองนับเองนะคะว่ากระเป๋ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆครูน้ำนับได้ 12 เท่ากับเด็กๆไหมคะ แปลว่ากระเป๋าอยู่ในกรอบนี้มีทั้งหมด 12 ใบนะคะ และเราจะนำกระเป๋านะคะออกนะคะ 5 ใบ ถ้าเราเอาออก 5 ใบนะคะ เราก็กากบาทกระเป๋ากี่ใบคะ ใช่แล้วค่ะ 5 ใบนะคะ และจะเหลือกระเป๋ากี่ใบ เด็กๆลองนับดูสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 เหลือกระเป๋าอยู่ 7 ใบนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเรานะคะก็จะเขียนตัวเลขแทนจำนวนได้ทั้งหมด 12 ลบ 5 เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ 12 ก็คือจำนวนกระเป๋าทั้งหมดใช่ไหมคะ ลบก็คือการกากบาททิ้งการเอาออก 5 ใบ ก็จะเหลืออยู่ 7 ใบนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่หรือการเอาออกการนำออกนะคะ แล้วก็จำนวนที่อยู่ในกรอบนะคะ ก็จะลดลงนั่นเองค่ะ ก็คือการลบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกิจกรรมของเราในวันนี้กันเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมของหนูในวันนี้ก็คือใบงานนะคะ เกี่ยวกับการลบนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะระบายสีนะคะ ภาพให้สวยงามนะคะ ตามจินตนาการนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายใบงานของตนเองนะคะ ลงในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะให้คุณครูน้ำได้ให้คะแนนเด็กๆค่ะ ว่าเด็กๆนะคะมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ในเรื่องที่เด็กได้เรียนไปในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ